สวัสดี เพื่อน FC ทุกท่านนะครับ ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับ คลิปนี้รู้ไหมว่าทำไม ช่างเขาถึง เปลี่ยนเฉพาะ ก้อนครัชแต่เขาไม่ใช้โครง ที่มากับชุดครัชใหม่นะครับ คลิปนี้เราไปดูกันเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับว่าทำไมนะครับ ทำไมเพราะอะไรเหตุผลมันเป็นยังไงเขาถึงไม่ใช้โครงสร้างที่มากับชุดครัชก้อนทำไมเขาถึงถอดเอาเฉพาะชุด ก้อนครัชไปใส่โครงเดิมนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆครับก็ นะครับ มันมีเหตุผลนะครับว่าทำไมนะครับช่างหลายๆท่านนะครับ ช่างหลายๆท่านเขาถึง ไม่ใช้โครงสร้างนะครับโครงสร้างตรงนี้เขาถึงไม่เอานะครับที่มากับชุดครัชก้อนใหม่ทำไมเขาถึงใช้โครงสร้างตัวเดิมนะครับ ทำไมเขาถึงใช้โครงสร้างตัวเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูเหตุผลกันนะครับขออนุญาตถอดไปด้วยคุยไปด้วยแล้วกันนะครับ นะครับอันนี้เราก็ต้องถอดออกนะครับ จะถอดให้ดูนะครับว่า ทำไมนะครับ อันนี้เป็นยางกระแทกครัชก้อนใหม่นะครับเพื่อนๆอันนี้ ความแตกต่างระหว่างโครงแท้กับโครง ที่เราซื้อมานะครับเพื่อนๆโครงแท้กับโครงเทียมนะครับ ความแตกต่างกัน นะครับมีแน่นอนนะครับ แตกต่างกันแน่นอนนะครับเพื่อนๆนี่ดูดีๆนะครับ ย่อมต้องมีความแตกต่างนะครับดูด้านหลังนะครับเพื่อนๆ นะครับ ย่อมต้องมีความแตกต่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ หนึ่งละตำแหน่งหมุดเสานะครับตรงนิ้วโป้งผมนะครับทั้งสองข้างนะครับตำแหน่งหมุดเสาอยู่ชิดอยู่ห่างนะครับ อยู่ชิดอยู่ห่างหมายความว่าอยู่ชิดกันกับชามครัชก้อนนะครับอยู่ชิดอยู่ห่างกันนะครับ อันนี้ย่อมมีผลทำให้ นะครับย่อมมีผลทำให้ ถ้าครัชออกไปชิดนะครับถ้าครัชออกไปชิด เวลาครัชเหวี่ยงไปนะครับเวลาครัชเหวี่ยงไปนะครับง้างขึ้นมาจะมาสัมผัสกันกับ ชุดเชื้อคลัตช์นะครับชุดเชื้อคลัตช์ตัวนี้นะครับเวลาครัชกลางออกนะครับจะมาสัมผัสกันได้เต็มหน้ามากกว่านะครับ ถ้าเสามันอยู่ชิดขอบนอกนะครับมันก็สามารถเหวี่ยงขึ้นมาทำให้ชุดครัช เกาะเต็มหน้ากว่านะครับแต่ถ้าโครงสร้างบางโครงสร้างเสาดันขยับเข้ามาอยู่ข้างในนะครับถ้าเสาขยับเข้ามาอยู่ข้างในปั๊บเวลา ครัชแรงเบี่ยงออกไปนะครับ คลัตช์จะใช้เฉพาะช่วงปลายนะครับจะใช้เฉพาะช่วงปลายช่วงนิ้วโป้งนะครับไปสัมผัสกับชามนะครับเพื่อนๆนะครับ ผมจะยกตัวอย่างลักษณะแบบนี้ดีกว่าให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ตัวไหนไม่มีสปริงบ้างนะครับสมมุติว่าเสาตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับถ้าอยู่ห่างแบบนี้นะครับเห็นไหมนะครับ เนี่ยถ้าเสาอยู่ห่างสมมุติว่าเสาตรงนิ้วโป้งผมนะครับเสาตรงนี้นะครับตรงที่ผมชี้นะครับ มันอยู่ห่างนะครับอยู่ห่างจากชามมากนะครับเห็นไหม เวลาคลัตช์แรงเหวี่ยงไปมันจะเกาะเฉพาะชุดปลายนะครับจะ เนี่ยคลัตช์จะเกาะเฉพาะชุดปลายนะครับปลายช่วงปลายนะครับเห็นไหมแต่ต่อให้ขยับเข้าไปมันก็ยัง สนิทกันเฉพาะช่วงปลายนะครับเห็นไหม นะครับ เห็นไหม เนี่ยเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คลัตช์ลื่นนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าไอเสานี่ขยับออกไปข้างนอกไปชิดชามเลยชิดขอบนอกเลยนะครับเป็นไงนะครับ คลัตช์ก้อนก็สัมผัสกันกับ ชุดเชื้อคลัตช์ได้แนบสนิทมากกว่านะครับทำให้คลัตช์ จับตัวได้แน่นกว่าจับตัวได้ดีกว่าไม่มีอาการลื่นนะครับอันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะครับ ให้ดูอีกทีเห็นไหมถ้าห่างนะครับ ถ้าห่างนะครับเนี่ยตรงที่มือซ้ายจับนี่นะครับ ถ้าเสามันห่างนะครับเสาห่างมันก็จะคลัตช์ก็จะจับเฉพาะชุดปลายถ้าเสาชิด นะครับเขาก็จะจับเต็มหน้านะครับเพื่อนๆอันนี้ เป็นประเด็นและก็สาเหตุที่หนึ่งนะครับ ที่ช่างเขาไม่ชอบใช้โครงสร้างที่มากับชุดคลัตช์นะครับ ในส่วนประเด็นที่สองนะครับ ประเด็นที่สองไอเสาตรงนี้ นะครับเสาหมุดทั้ง3เสานะครับมักจะหลุดและก็คลอนตัว นะครับมักจะหลุดและก็คลอนตัว นะครับ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับว่า หลุดและก็คลอนตัวยังไงนะครับเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะครับอันนี้ดูตรงนี้ไปก่อนนะครับ ประเด็นที่3ต่อมานะครับนอกจากหนึ่งแล้วเสาชิด เสาห่างนะครับนอกจากเสาชิดเสาห่างแล้ว ยังมีในส่วนของเสาไม่แน่นเสาหมุดหลวมใช่ไหมประเด็นที่3คือเฟือง ชุดเฟืองหนา บางทีเขาทำมาหนาเขาทำมานูน หนากว่ากันนูนกว่ากันเยอะขันเข้าไปบีบแน่นล็อกตายงานเข้าอีกครับ นะครับ คลัตช์ที่หนาเกินบางทีช่วงนี้ ในบางรุ่นมันอาจจะสวมเข้าไปในชามคลัตช์นะครับ ใหญ่เกินก็เข้าไม่ได้อีกนะครับเพื่อนๆนะครับอันนั้นก็เป็นปัญหานะครับต่อมา เฟืองตรงนี้ เหมือนกับเป็นเหล็กปั๊มมาธรรมดาไม่มีความแข็งแรง ใส่วันสองวันก็เฟืองรูดก็มีเห็นกันอยู่ช่างเขารู้ นะครับเพื่อนๆดังนั้นแนะนำอยากจบของแท้ครับ อยากจบของแท้เท่านั้นครับ ยกชุดมาเลยเปลี่ยนไปเลยจบครับ นะครับ อันนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟัง ผมคงต้องประกอบเข้าไปแล้วแหละนะครับ อันนี้รื้อมาเทียบให้ดูนะครับเพื่อนๆนะครับ ว่ามันจะแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเอาเสาคลัตช์ที่คลอนตัวไม่รู้ว่าผมเก็บไว้ไหมนะครับ เดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆครับ อันนี้ เป็นของโนวานะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับ เฟืองตัวนี้มักจะมีปัญหา นะครับ บางรุ่นก็ขาดนะครับ บางรุ่นก็รูด บางรุ่นก็ยาวเกินนะครับ บางยี่ห้อนะครับ บางยี่ห้อนะครับ แต่ว่าทีนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของเสาหลวมที่ค้างไว้เมื่อกี้เพื่อนๆจะเห็นนะ สังเกตดีๆนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ใกล้ๆเลยนะครับ เสาหมุดเสาหลวมนะครับเพื่อนๆ หมุดเสาหลวมอันนี้ก็ดังเหมือนก้านเหมือนกันนะครับ มีอาการดังเหมือนก้านเหมือนกัน นะครับ นี่นะครับ ดังทั้งหมดเลยนะครับ เห็นไหมนะครับ เสาหมุดหลวมนะครับ นี่ก็คือปัญหาอีกปัญหาหนึ่ง นะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้เป็นของโนวานะครับเพื่อนๆโนวา โดยมากนะครับ โดยมาก จะมีปัญหามากเลยสำหรับรถติดพ่วงข้างนะครับ รถติดพ่วงข้างจะมีปัญหานะครับ ถ้ารถใช้งานปกติผมก็ไม่ค่อยเห็นจะเกิดปัญหานี้นะครับ ปัญหาพวกนี้ไม่ค่อยเกิดพวกเฟืองลงเฟืองรูดนะครับ เสาคลอนไม่ค่อยเกิดนะครับ ส่วนมาก อย่างเช่นตัวนี้ก็ถอดออกมาจากรถ3ล้อพ่วงข้างนั่นแหละนะครับ รถซาเล้งครับพี่น้องนะครับ ดังเหมือนฟ้าผ่าเลยนะครับก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนะครับ บ้านแม่นลงสีพุ่นละพี่น้องนะครับ นี่ก็เป็นสาเหตุก็เลยเอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับ ครับผมเพื่อนๆครับ ก็ พูดถึงเรื่อง การใช้โครงสร้าง ที่มากับรถนะครับ เราไม่ใช้โครงสร้าง ที่มากับชุดคลัตช์ก็เพราะเหตุผลนี้นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะเป็นทุกยี่ห้อ แต่ไม่ใช่ว่าจะเป็นทุกคัน ส่วนมากที่เราเจอนะครับ เสื้อคลัตช์จะมีปัญหานะครับ จะเจอในส่วนของรถ ที่ออกตัวกระชากกลุ่มรถพ่วงข้างรถใช้งานหนักนะครับ เพื่อนๆจะเจอปัญหานั้นนะครับ ก็ เอามาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆเอาไปพิจารณาในการ แก้ไขแล้วกันนะครับ ปรับปรุงแก้ไขนะครับ ก็ชี้แนะแนวทางให้เพื่อนๆเพียงเท่านี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมนำในเด้อพี่น้องเด้อฝากอีกหนึ่งช่องนะครับ หัดทำเกษตรยามว่างนะครับ เพื่อนๆก็ เดี๋ยวเราจะไปทำไร่ทำนากันนะครับ ในส่วนอีกช่องหนึ่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อนๆก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ